อ่ะผลคะแนนมาอย่างนี้ โอ้ผมดีใจแทน ท่านว่าที่สสพรรคเพื่อไทยนะเลือกตั้งใหญ่ท่านได้เป็นสสแน่นอนครับผมอย่าท้อแล้วกันสู้ผมมองตรงนะ สามหมื่นห้านี่คือคะแนนสูงสุดแล้ว ผมมองตรงนะ ผมมั่นใจเลยว่าคุณชนะเพราะว่าเลือกตั้งใหญ่นี่ลงทุกพรรคไง ส่งทุกพรรค ไอ้พรรคอีส้มกระเทยจะไม่ได้สักพันเลยเหรอ พลังประชาเละจะไม่ได้สักพันเลยเหรอ รวมไทยสร้างนี่จะไม่ได้สักร้อยเลยเหรอ พรรคชาติไทยพัฒนาจะไม่ได้สักห้าร้อยเหรอพรรคนู่นพรรคนี้พรรคนี้พรรคนั้นรวมกันไปรวมกันมา กิกะละละเละเทะไปหมดก็จะไม่ได้คนละร้อยสองร้อยสามร้อยคนละห้าร้อยเฉลอมันก็ไปตัดตรงนั้นแหละแต่เพื่อไทยสามหมื่นห้านี่ผมวางตรง นิ่งๆอยู่ในกระเป๋าแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ชนะโถผมบอกเลย ชนะนะท่านสสท่านไม่ต้องกลัวแพ้สนามนั้นแต่สนามใหญ่ท่านชนะ ถ้ารักษาฐานคะแนนเสียงไว้นะแค่สามหมื่นกว่านะแค่นี้พอ ไม่ต้องไปเอาเยอะ แค่นี้พอชนะ เออ ครั้งที่แล้วสัปดาห์ไม่ได้สี่หมื่นกว่า ก็มันมีคะแนนตัวนิยมของตัวสสมันด้วยแล้วก็ นิยมของพรรค มันจะเถียงว่ามันส่วนคะแนนนิยมมันอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับพรรคมันไม่ใช่อ่ะ ถ้าไม่เกี่ยวกับพรรคก็บอกตรงแล้วเพื่อเพื่อไทยจะได้คะแนนเหรอนี่ได้คะแนนมาสามหมื่นกว่านี่ถือว่าสุดยอดนะประชาชนเขารักพรรคนะเออเขาโอเคอยู่นะ ถือว่าคุ้มไหมผมว่าคุ้มมากๆเลือกตั้งครั้งนี้พิสูจน์แล้วว่า พรรคเพื่อไทยยังไงก็ไปต่อ รอดแน่นอนครับผม แต่ภูมิใจไทยเนี่ยถามจริง ให้ส่งคนเก่าลงเลยนะเออ จะได้ไปอีกห้าหมื่นกว่าเนี่ย ผมว่ามันคงจะเป็นไปไม่ได้หรอก ทีม The Possible ให้ได้สองหมื่นกว่าก็พอแล้วมั้งสามหมื่นนี่เอาให้ได้สามหมื่นนะ แข่งกับเพื่อไทยอะสามหมื่นห้าของเราสามหมื่นห้าไม่ได้สามหมื่นนะแพ้ห้าพันพอไม่ต้องเยอะ <laughs> โอเคหนุกครับผมหนุกดีเพราะว่าดูแล้วการวิเคราะห์วิจารณ์การพูดไปก็จะมันสนุกอะเพราะว่ามันทำให้เกมการเมืองสนุกขึ้น มันอยู่ที่ว่า อีส้มอ่ะจะไปอ่าคะแนนมันอ่ะจะไปแย่งจะไปแย่งไอ้พรรค มันเป็นมันเป็นอะไรนะพรรคอันดับหนึ่งใช่ไหมว่าจะมาอันดับหนึ่งใช่ไหม มันจะไปแย่งกาไปไอ้พรรคน้ำเงินน่ะได้กี่แต้มแค่นั้นเองเออชนะได้เปล่าเมืองกาญน่ะ แต่ผมว่าตรงชนะเพื่อไทยยากว่ะสามหมื่นกว่าเนี่ยผมบอกตรงว่านอนมาว่ะสำหรับผมนะคิดว่านอนมานะ ยังไงก็เพื่อไทย แน่นอนนะผมนะเออ ไอ้ตรงข้ามก็หนาวหนาวร้อนๆทุกพรรคอ่ะทุกคนอ่ะจริงๆเพื่อไทยยกเครื่องใหม่แล้วเพื่อไทยลงไปหาเสียงกันทั่วทุกคนอ่ะโอ้โหมองตรง ไม่แพ้แน่สามได้สามหมื่นกว่าถือว่าสุดยอดประสบความสำเร็จ ผมเนี่ยนั่งลุ้นอยู่ตอนเย็นเนี่ยต้องลุ้นแต่แรกโอ้ยได้สามหมื่นห้าถือว่าได้สามหมื่นห้ากว่าถือถือว่าเก่งแล้ว แต่เป็นไปตามคาดหมายสามหมื่นห้าพันหกร้อยกว่าคะแนนโอ้โห สุดยอด ผม voter พรรคเพื่อไทย มีความสุขไหมมีความสุขและ happy แล้วครับผมแค่นี้ happy แล้ว เหมือนสสกุ้งแหละก็พอแล้วแค่นั้นก็พอแล้วครับผมเออไม่ต้องเอาเยอะแยะหรอก เอาแค่คะแนนฐานเสียงเราไว้แค่นี้พอ นะแปลว่าคนเนี่ยสามหมื่นกว่าเนี่ยไม่ไปเลือกใครแล้วยังไงก็เลือกพรรคเพื่อไทยแน่นอน และไอ้ของที่ศรีสะเกษก็สี่หมื่นกว่าเนี่ยไม่เลือกใครแล้วเลือกพรรคเพื่อไทยแน่นอน อย่างนี้ก็สามหมื่นกว่าไม่เลือกใครเลือกพรรคเพื่อไทยแน่นอนก็ไปดูเดี๋ยวเป็นไงครั้งที่ผ่านๆมา คนได้ที่หนึ่งได้กี่หมื่นนะคนได้ที่สองได้กี่หมื่นคนได้ที่สามได้กี่หมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นอะไรก็ว่าไปได้กี่หมื่นก็ว่าไปที่สี่ที่ห้าอะไรก็ว่าไปก็เรียงตามลำดับกันไปก็ตามนั้นแหละ ผมต้องบอกว่ามั่นใจและภูมิใจเลยว่า พรรคเพื่อไทย ได้แน่ๆการเลือกตั้งใหญ่ ยังไงก็เพื่อไทยมาอันดับหนึ่งครับผมนะสู้ต่อไปนะอย่ายอมแพ้นะครับผมเฮ้ยแค่เลือกตั้งสนามเล็กนี่มันคือแหม เขาทุกพรรคเขาไม่ส่งลงไง เขาส่งลงอ่ะฝ่ายรัฐบาลลงฝ่ายเดียวพรรคเดียวเลยแหม ธรรมดานะแต่เรา เป็นฝ่ายค้านด้วยแล้วก็อย่างนึงก็เข้าใจว่า เขาส่งพรรคเดียวมาสู้กับเรา เราก็ต้องยอมแพ้เข้าไปนะ แพ้เป็นเรื่องธรรมดาแต่หมายความว่าแพ้แล้วคะแนนคะแนนฐานฐานคะแนนเสียงเราอยู่เหมือนเดิมแค่นี้ผมพอใจแล้วมองตรงนะ ผมก็มีแรงมีกำลังใจเชียร์พรรคเพื่อไทยต่อไปและพรรคของตระกูลชีวัตต่อไปครับผม โอเคคลิปนี้ก็มาเล่าสู่ให้ฟังแค่นี้ครับผมเนี่ยแค่นั้นแค่นี้ผมบอกตรงผมโคตรภูมิใจเลยและชื่นใจด้วย นะไม่ต้องกลัวนะรักษาคะแนนฐานเสียงนี้ไว้แค่นี้ชนะแน่นอนนอนมาแบเบอร์ครับผมสวัสดี